เอาล่ะเอาล่ะ มันเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผม โอเค วันนี้เราจะมาเล่นเป็นแพะกันใช่ เราจะมาเล่นเป็นแพะกันนั่นเองนะครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กับเกม Goat Simulator yeah นะครับผมชอบเกม simulator นะครับผมชอบเกมการจำลองนะและเกมนี้นะครับผมซึ่งมันเป็นการจำลองชีวิตของแพะนะครับผมแพะนั้นเป็นสิ่งมีชีวิตที่เรียบง่ายและ ไม่สามารถเก็บลิ้นเข้าปากตัวเองได้เกมนี้มันมีจุดประสงค์อะไรวะเนี่ยแตงโม พี่เต้ อุ้ยโอ้โห what the fuck เฮ้ยเฮ้ยจอห์นสัน จอห์นสันในพูดได้หรือเปล่ากดตัวอะไรพูดวะ จอห์นสัน เฮ้ย จอห์นสัน นายพูด นายตอบฉันด้วยอย่างงั้นเหรอ เฮ้ยมานี่สิ <laughs> นายจะไปกับฉันจอห์นสัน นายจะไปกับฉันทุกที่ในโลกใบนี้ เอาล่ะจอห์นสัน ฉันรู้สึกว่านายน่ะเริ่มจะอ้วนแล้วนะ มาออกกำลังกายกันเลยดีกว่า ว้า นี่นะนี่นะ มานี่เลย ฉันจะตั้งชื่อแกว่าเจอรี่ เข้าใจไหม เอาละเจอรี่ ฉัน ว้าว what the fuck was that โอ้เจอรี่ ฉันรู้ว่านายทำได้ เจอรี่เออฉันรู้แค่นี้นายไม่ตายหรอกเห็นว่าฉันเดาถูกเอาว่าไงพิงกี้ พิงกี้ฉันรู้ว่าเธอ ใช่ เธอยังไม่ตาย พิงกี้เถอะ คือการสนุกกับเรื่องเล็กๆน้อยๆมันก็ดูมีความสุขดีนะ <laughs> เฮ้ย พวกนายสองคนแหม นายก็เอาด้วยอย่างนั้นเหรอ โอ้ ฉันละเชื่อเลยจริงๆนะ ว่าไงเจอรี่ นายยังไม่จบกับฉัน มานี่เดี๋ยวนี้ โอ้ไม่พิกกี้ โอ้โหพิกกี้ พิกกี้เธอเป็นอะไรหรือเปล่าพิกกี้ โอ้ไม่ เธอตะ <laughs> ผมชอบเกม simulator นะครับผม มันเป็นการจำลองที่สมจริงนะครับผม <laughs> ลุกขึ้นมาพิกกี้ ฉันยังไม่ได้ทำอะไรเธอเลย เฮ้ยแมวน่ะ เธอลุกขึ้นไปแล้วเธอก็จะ <laughs> โอ้ฉันชอบเธอจริงๆเลยพิงกี้ เฮ้ยจอห์นสัน นายทำอะไรอ่ะ อ้าวนี่นายไม่ได้บอกเมียไว้ก่อนเหรอว่านายจะออกมาปาร์ตี้กับเพื่อนนะฮะ แล้ว <laughs> นายคุยโทรศัพท์ <laughs> นายโทรศัพท์ด้วยอะไรเนี่ยฮะ นายมีโทรจิตอย่างนั้นเหรอ นายเป็นคนที่น่าสนใจมากตามฉันมานี่แล้วฉันจะพานายไปเที่ยวนะเฮ้ยตรงนั้นเขาทำอะไรกันนะมาแล้วจอห์นสัน ฉันจะพานายไปเที่ยวนะ เหมือนจะเป็นสนามประลองอะไรสักอย่าง ฉันจะ งั้นจอห์นสัน นายรอฉันอยู่ตรงนี้ไหมจะเข้าใจไหม <laughs> นายรอฉันอยู่ตรงนี้นะเข้าใจไหมใช่โอเคมันอาจจะเป็นภาพที่โหดร้ายนายหันไปก็ได้เอาล่ะฉันจะไปกระทืบไอ้เบื้องนั่นนี่นะ ออกไปซะที่นี่นะมันสังเวียนของฉันเข้าใจไหมเฮ้ยไม่ได้นั่นต้องออกไปนู่นเลยโอเคเยี่ยมราวทูเฮ้ยนี่มัน เจสันนั่นนายเหรอ นายก็เข้าเฮ้ย แองจี้ แองจี้อะไรของโอ้ my god อ้ว จะไม่เป็นไรจอห์นสันนายกลับไปปาร์ตี้ได้เลยฉันจะต้องไปสางไก่กรวกนั่นก่อนมันบังอาจมาชนผมออกมานอกสนามได้ยังไงไอ้กรวกไอ้นี่นะ ออกไปชู นี่นะ นี่นะนี่นะ ผมเพิ่งสังเกตว่าตัวผมมีกล้ามเป็นมัดๆเลย ว้าว ดูโหตรงนี้มีขวานด้วยใครมาซ้อมปลาขวานตรงนี้เหรอเนี่ย ตัวนั้นมีเทมโปลีนอีกแล้วว่าไงเจสัน เจสันนาย เจสันไม่ แกเอาติบัตพรามแกฆ่าเพื่อนฉันเจสันนายโอเคไหมเอ้านายโอเคดี ก็ ถือว่าเป็นไรนะโอ้ my god ว่าไงเจอรี่ เจอรี่ไอ้กรวกนายไม่สนใจฉันเลยเอ้ยแล้วเรามาดูตรงนี้กันดีกว่าโอ้ตรงนี้มีปาร์ตี้ว่ายังไงพวก ทำอะไรกันอยู่นะฮะ ก็ถ้าสนุกกันดีก็ดีเอ้ย เจเรมี่ นายไม่ได้บอกแม่หรอว่านายจะมาปาร์ตี้อีกแล้วนะฮะแล้วนาย <laughs> คนเมืองนี้มึงคุยโทรศัพท์กันผ่านโทรจิตแล้ววะ อุ๊ย <gasps> คิดอะไรเพิ่งแผลงออก เอาล่ะเจเรมี่ โทษฐานที่แกหนีออกจากบ้านมาเพื่อมาปาร์ตี้ฉะนั้นแกจะต้อง โดนดีนี่แน่ โดนซะเจเรมี่ แกจะต้องตัวแบะเจเรมี่หลบเร็ว อ้วอ้าว ไม่ตกใจกันสักนิดเหรอโอ้โห ขาแดนขาแดนแดนกันใหญ่แดนกันใหญ่นี่หินนะเว้ยไม่ใช่พลาสติก โอ้โหนี่ฮะด้วยความกำบึกของเรานะครับผมก็ เจเรมี่จะขอโทษจะไม่ได้ตั้งใจ เจตนานิดนึงอะนะเอาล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 ะมาแล้ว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  นี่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 อุ้ย รอตัวไปนะไอ้แว้นโอเคเดี๋ยวผมอยากลองมากเลย หวังว่าไอ้กรวกนั่นที่มันชนผมมันจะต้องเจอดีไอ้นี่แหละนี่แหละสุดยอด มาแล้วมาแล้ว มาแล้วอุ้ยโอ้ โอ้ เอาทำลายได้ด้วยเหรอ ขอโทษ ไม่ได้ตั้งใจ แต่เจตนานะ โอเควันนี้เป็นไซต์ก่อสร้างอย่างนั้นเหรอ เยี่ยมไปเลย ใครมาองมาอี้อะไรวะเนี่ย ฮะ ข้องใจอย่างนั้นเหรอทอม ฮะ เดี๋ยวฉันเรียกเจอรี่ให้มาตบซะเลยเนี่ย ได้เขาเป็นเพื่อนซีกัน พี่ครับ พอดีผมอยากได้นมขวดนึงอะพี่ <laughs> คิดถึงจังเลย ฉันว่านายน่ะควรที่จะไป โอ้ my god โอ้ ผมอยู่ที่ไหน ที่นี่ที่ไหน What the fuck ที่นี่ที่ไหนวะเนี่ย เฮ้ยผมล่องลอย เฮ้ เฮ้ตัวอ่อนเฮ้อยู่ๆก็ระเบิดตู้มแล้วก็มาโผล่นี่เฉยเลยฮะ ที่ไหนวะเนี่ย อุ้ยอุ้ยนั่นมัน ที่นี่ไหนวะเนี่ย โอ้โอ้ชิชิโอ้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  โอเค โอเคเฮ้ยเจสัน โอ้เจสัน นายอยากจะไปเล่นสไลเดอร์กันด้วยกันไหมล่ะ มานี่เร็ว มาเล่นสไลเดอร์กัน มาเร็ว โอ้ไม่เอาหน้าอย่าทำเป็นนี้ติดบ้านไปหน่อยเลย มาเร็ว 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 <laughs> นี่เน่ ตามมาเร็วจะ โอ้ยนายรีบก็ไม่บอกนำหน้าไปก่อนเลยอย่างนั้นเหรอ มาเร็ว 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 เดี๋ยวฉันจะพานายไปเล่นสไลเดอร์นะ ไม่เล่นก็ได้โว้ โอ้แม็กกี้ เฮ้ยแม็กกี้ นายอยู่ก็อยู่อย่างนี้กันเหรอ นายช่วยมาเล่นสไลเดอร์เป็นเพื่อนกับฉันหน่อยสิ ใช่ รู้ไหมว่าก่อนหน้านี้ฉันชวนเจสันมาด้วย แต่ว่าหมอนั่นน่ะไม่กล้านะหมอนั่นมันกลัว มันกลัวความสูง นายก็รู้ใช่ไหม ฉันก็เลยพานายมายังไงแล้ว ฉันรู้ว่านายน่ะเทพ ไปก่อนเลย ฉันจะให้นายไปก่อนเลย ไป ไป โอ้ยไป แม็กกี้ แม็กกี้ โอ้ แม็กกี้ แม็กกี้นายอยู่ไหนแม็กกี้ โอ้ยแม็กกี้ เดี๋ยวเราจะไปเล่นกันอีกรอบหนึ่ง นายจะมาด้วยไหมเจสัน แม็กกี้บอกว่าสนุกมากเลยเห็นหน้าเขาไหมเนี่ย ใช่ เห็นไหมเห็นไหมดูแม็กกี้สิเขาตื่นเต้นมากเลยที่จะได้เล่นนะ ถ้านายเปลี่ยนใจก็คือไปได้เสมอเลย โอเคไหม เอาล่ะแม็กกี้ ฉันจะพานายไป สวงสวรรค์ ไปเลย ไปเลยแม็กกี้ บินไปเลยแม็กกี้ ฉันรู้ว่านายบินได้ <laughs> ไปเลยแม็กกี้ วู้เอือ วู้จะมาแล้วแม็กกี้ หวังว่านี่จะไม่ใช่รถนายนะ นี่ผมจะมาขวาง <laughs> ป่วน ป่วน ป่วนเมืองฮะ แพะป่วนเมือง เรามาดูผลลัพธ์กันฮะ ว่าเรา จะหยุดเขาได้หรือไม่ มาแล้วออติมัสพาม What the fuck พังข้าวของพังข้าวของนี่เนี่ยไม่ต้องสร้างกันแล้วไม่ต้องทำมาแล้วเนี่ยไม่ต้องทำแล้วอ้อมา จึ๊บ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 มีทางขึ้นสำหรับแพะ ไหนดูสิ ชึบ ฮัลโหล มีใครอยู่ไหมครับ โอ้ my god นี่มันถังระเบิดเยอะมากๆเลย จะเกิดอะไรขึ้นนะถ้าผมทำแบบนี้เตรียมจุดระเบิดมาแล้ว3 2 1โอ้ กูว่าไปอยู่ที่ไหนวะเนี่ยเฮ้ยตัวนี้มีบันไดด้วย กระดึบกระดึบกระดึบ <laughs> และนี่คือการขึ้นบันไดของแพะนะครับมันช่างเป็นอะไรที่น่าอัศจรรย์ใจ เขาสามารถใช้สองขาหน้าของเขาในการปีนขึ้นไปได้เรียกได้ว่ามีความสามารถมากกว่ามนุษย์อีกนะครับเฮ้ย จอร์สัน จอร์สันนายไม่ควรจะมานั่งอยู่อย่างนี้นะ นายไม่ตอบฉันอย่างนั้นเหรอฉะนั้นก็สู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้นอ้าว สู่ความเวิ้งว้างอัน ไกลโพ้น อ้ว <laughs> ติดหน้าต่าง เอื้อแหมกว่าจะลง เอ๊ผมคิดว่าผมจะลากรถบรรทุกได้ไหมนะ โอ้โห เฮ้ยขยับปะนะ เฮ้ยมันขยับอยู่นะอ้าวเฮ้ย แจ็คกี้นายเป็นไรอ่ะ เอา แต่มันร้อนไปอย่างนั้นเหรอโอเคเดี๋ยวฉันจะพานายไปที่ร่มนะโอเคนายคนที่จะมาอยู่ในที่ร่มโอเคไหม นายจะได้ไม่เป็นลมแดด อ่ะ โอเค หวังว่าจะช่วยให้ดีขึ้นนะโอเคไหม <laughs> ยิงหมุนติว ฮึบเออ เฮ้ย เฮ้ยอะไรอะ Angel Goat What the Angel Goat โอ้โหแล้วดูหน้าตา คืออะไร Angel Goat เฮ้ยแพะบิน แพะบินได้ แบ็กกี้ดูฉันสิฉันเป็นพระเจ้าอะไรกรวก <laughs> นายก็ต้องไปเชื่อแน่ๆเลยฉันเป็นพระเจ้าแล้ว นี่แน่นี่แน่เฮ้ยผมเป็นพระเจ้า <laughs> ผมเป็นพระเจ้าสุดยอดไปเลยโอ้มาตบ โอเคอย่างน้อยพระเจ้าก็ แพ้รถ10 ล้อเฮ้ยทุกคนดูฉันสิฉันเป็นพระเจ้าแหละ ไม่มีใครสนใจอย่างนั้นหรอไม่สนใจเหรอไม่สนใจอย่างนั้นเหรอฮะไม่สนใจกันหน่อยนะเฮ้ยพิกกี้ เจอรี่ดูฉันสิฉันเป็นพระเจ้าแล้ว ดูฉันฉันเป็นเทวดาตัวน้อย แต่จะไม่ใช่เด็กแว้นหรอกนะนี่แน่ มาดิเจสันมาวิ่งไล่จับกันหน่อยวู้ว่าไง ว่าไงแจ็คกี้ โอ้ย พระเจ้าแพ้กล่องแจ็คกี้แจ็คกี้เดี๋ยวดูฉันนะฉันสามารถบินได้ด้วยวู้ ปูนิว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  ที่นี่น่าจะเป็น บ้านของเรามั้งใช่ปะ ก็เราอยู่คอกอยู่ตรงนี้แปลว่าตรงนี้ก็น่าจะเป็นบ้านของป๊าป๊ากับหมาม้าเรา แม่ฮะ มีนมให้กินไหมฮะอยากกินนมจังเลย <laughs> คิดถึงพี่นะครับเยี่ยมไปเลยนะเนี่ยบ้านเรา ข้างบนมีอะไรไหมนะ โอ้นายก็คงจะเป็น เมื่อกี้นายกาวตูดหรือเปล่าที่นี่เป็นห้องทำงานของป๊าป๊าสินะอู้ หรือว่าเป็นห้องทำงานของแม็กกี้อะไร แม็กกี้
I was a goat once.
แม็กกี้อย่าเกาตูด มันดูเสียบุคลิกภาพเข้าใจไหมไงบ๊อบ จะเป็นพระเจ้าละ จงสรรเสริญฉันซะ เพราะฉัน <laughs> เป็นพระเจ้าและฉันก็เป็นพ่อแกด้วย ผมอยากลองกระโดดสูงๆแล้วก็แบบอยากรู้ว่าเราจะอยู่บนอากาศได้นานเท่าไหร่ ฮึบ แล้วก็ ปูเนียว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  ปูเนียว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  Super Goat, yeah! <laughs> God damn right Jason. God damn right I'm a super god. เฮ้ยไหนมาทำอะไรตรงนี้เนี่ย หนีไป รถมาอ้วอ้าว เพราะว่าฉันเป็นวิญญาณ ที่ทุกข์ทรมานหลอกหลอนเธอมาตั้งนานไม่รู้ตัวว่าโอ้โห ฉันได้ตายไปจากใจของเธอ กลายเป็นวิญญาณไร้ความหมาย ตั้งนานแล้วสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวไปแล้วดีกว่านะครับผมพอดีมาเล่นแก้เครียดนะเนาะพอที่จะแจกรอยยิ้มให้ทุกคนได้บ้างไม่มากก็น้อยนะครับผมก็ขอบคุณที่เข้ามาดูกันด้วยนะครับผมแล้วก็ไว้เจอกันในเกมหน้านะครับผมว่าจะเป็นเกมอะไรที่จะมาเล่นให้กัน มาเล่นให้กันอะไรวะมาเล่นให้ดูกันนะครับผมโอเค ไว้เจอกันคลิปหน้าจ้าบ๊ายบายบ๊อบบ๊ายบายเร็ว เก่งมากบ๊อบ